สวัสดีค่ะ
ยังไงพี่
ตัดผมเหมือนจ่าเอ็มเลยนะน่ะทรง
หายแล้วเนาะ
ดีขึ้นแล้วเพียงแต่ว่ามันคือแรกผิวที่มันเกิดอุบัติเหตุมันยังไม่แข็งแรง
เดียวกันกับจ่าเอ็ม
ลุงกลับมาถึง
บวกกับ
เดี๋ยวก็แห้งเดี๋ยวก็แห้ง
บ้านแล้วนะคะ
มันพอดีเมื่อเมื่อเช้ามันหนาวมันก็เลยปริ
คนหลายคันนะคะมาแล้วขบวนเรามาแล้วนะคะมาถึงเรียบร้อยเรามาหลาย
แต่ตอนแรกมันไม่ปริ มันอยู่ปริปริ
หายไวๆนะครับพี่
คันนะคะเมื่อกี้มาหกคันนะคะ
ครับผม
ทั้งหมดหกคันนะมาถึง
เสือพาไปนะครับ
ขอบคุณครับ
ลุงก็อยู่นี่
ไปร่วมเดือนเนาะ
ลุงกลับเร็วนะคะวันนี้
นะคะ
กลับไปอยู่บ้านไปรักษาที่บ้าน
มาแล้วมาแล้ว
ไปรักษาที่บ้าน
เสือก็
แผลปริเมื่อเช้า
ขาขาหายแล้ว
ต้องใส่เมื่อคืนมันหนาวมันก็เลยปริไปนิดนึง นี่มันปริเมื่อเช้าเนี่ย
บอกโอ้ปวด
อ
ยาจะมา
ขานะเสือปวด
ืม
แล้วนะคะ
ขานะ
โอ้ได้แตงไทยมาด้วย
มีเอฟ ซีถามหาเสือด้วย
ขอบคุณครับ
โอ้
จ้าย่า
ยาจิได้
จ้า
โอ้ได้ถั่ว
ถั่วมาด้วย
ย่าหิ้วอะไรย่า
แตงไทยค่ะโอ้
ย่าหิ้วอะไรอ่ะ
นู่นป้าก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟ ซี
โอ้ ป้าแตนก็
ป้า เอาชุดไปเปลี่ยนด้วยนะคะ
ใส่แบบสบายๆ
เอา
สวยหน้าเด้งมา
ลงมาเลย
เอาทำไมลงเป็น
เลยนะคะ
สวยจังเลย
กางเกงเอาเอา
เนี่ย
เออมาชุด
เหมือนสาวกรุงเทพ
เอา
ลำลอง
เลย
เอาแบบสบายๆเนาะ
เลยนะคะ
โอ้โหดู
มาชุดลำลองเลยนะคะนี่
สวัสดีค่ะลุง
อ่ะ อ่ะโอ้โอ้ต้นฮักโอ้ต้นฮักไม่ปิดประตูเลยต้นฮัก
รถไม่เข้าบอกเข้าไม่ได้เนาะเต็มแล้ว
พี่นุนาไม่ได้ไปบอก
ที่ต่อไปค่ะ
อ๋อ
ถัดกันค่ะ
ป้าดาไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปค่ะ ตากข้าวเกี่ยวข้าวเมื่อวานนี้อยู่บ้านตากข้าว
อ๋อเกี่ยวข้าว มันเปียกเนาะ ใช้รถเกี่ยวป่ะ
ใช้รถเกี่ยวก็เลยตากข้าวก็เลย
ใช่ไม่ต้องได้ตาก
ทุกคน
ไม่ทันมาไม่ทัน ก็เลยมา มารออยู่ที่บ้าน
เอาเดี๋ยวลงให้ลุงพักก่อนนะครับ
อ่าให้ลุงพักผ่อนนะคะ
คะ
ไม่เหนื่อยเพราะได้มาแต่วันอยู่เนาะ
มีแต่คนมี
วันนี้เป็นยังไง
มีเกี่ยวข้าวเนาะ
ค่ะ ช่วงนี้เกี่ยวข้าวค่ะ ก็เลยต้องตากข้าว
พักผ่อนกันเอง
เป็นยังไงบ้างคุณพี่ไป
ไปตามป่า
นี่คือช่วยอะไรเอ่ย
ก็สาธุบุญด้วย
ในฐานะที่ไป
นี่
ไป
นี่นี่
ช่วย
เพราะ
คือช่วย
อะไร
ว่า
อะไรจ้า
ไม่ได้
ช่วงนี้
เอ็ม
เลยนะคะ
ช่วงเกี่ยวข้าวนะคะก็ต้องตากข้าว
น้ำว้าน้ำว้า
คนทำสลีให้อยู่นู่นนะคะ
ไม่ อันนี้คือเอาให้ไม่ทานใช่ไหม
เอาคนทำเสน่ห์ให้พี่เลยเหรอ
คนทำสลีให้อยู่
เอาไม่ทานใช่
คุณทำเสน่ห์
นู่นแต่ช่วยอะไรไม่ได้เลยค่ะ
ไหมเนี่ย
คุณทำเสน่ห์ช่วยอะไรไม่ได้เลย
ถ้าวางอย่างนี้ก็
เพราะว่าเขา
มาสันมา
ไม่
ไม่ได้
สารภาพด่วน
ครับเครื่องบดสีเหรอ
เปิด
ทำแบบไหนช่วยอะไรไม่ได้
เนาะ
เขาเขาเขาไม่ได้เปิดไอ้ขออนุญาต
เอ็ม อาจารย์
เสียง
ใช้ใช่ไหมสลีมันก็ไม่ไม่ไม่
อ้วนอ่ะ
อ๋อทำสิริโอ้ไม่ใช่ทำเสน่ห์
ให้ใช้ใช่ไหม เขาขึ้นให้เฉยๆแต่เขาไม่รู้ว่าไม่ต้องขออนุญาตก่อนเพราะเครื่องนั้นยังไม่เคยใช้
จะกินไหมล่ะ จะกินไหมเราทำให้กิน
ทีนี้มันก็ไม่มีสลีพาไปไหนไม่มีสลีก็ไม่พูดสลีก็ไม่
อ๋อ
ไม่มีสิริแต่ก็มี
พาไปไม่มี มีคนรู้จัก
แม่ถินกกอกพาไปอยู่
พาไปถึงเลยนะคะ
ถึงเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะถึงแล้วค่ะพี่ซีซีจุมแผนเส้นวัดเพชรค่ะ
แล้วก็อยู่กับปากยายสมอนด้วย จอถามทุกที่
จ้า พี่จิตรค่ะขอบคุณค่ะพี่จิตรพิพาสวัสดีค่ะพี่อ
เก่งจังเลยค่ะอิ่มบุญไหมคะ
ค่ะจอถาม
นง
วันนี้ลุงกลับมาเร็วแต่ดูท่าทางลุงเหนื่อยๆนะคะเนาะ
สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้ไปวัดไหนคะ
ไปทุกวันนะ
ฮะ
เอามา
คะ
เออ
ฝากคนคันรถเลย
ขับรถทุกวัน
ลืมถาม
เดี๋ยวไปเอาเย็น
ก็คงเหนื่อยค่ะ
เมื่อกี้พี่ต้นนะฮะทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมนะฮะรักษา
ลืมถามค่ะ
บริเวณนี้นะฮะ
ลืมถามว่าพรุ่งนี้ไปวัดไหน
อย่าแซวอย่าแซว
ยายสมอน ยายสมอนรู้ไหมพรุ่งนี้ลุงไปวัดไหน
ต้นฮักบอกว่าอย่าแซว
ไม่รู้ค่ะ
วัดป่าไม้ค่ะ
อ่าไปวัดป่าไม้นะคะ เอฟ ซีทุกคน
อยากเห็นท่าจังเลยอ่ะขออีกครั้งหนึ่งได้ไหม
ต้นฮัก ต้นฮัก
น้องเอาไปแกงบวชเลย
รีบลุกเลยใช่ไหม
ไม่แอบถ่ายอยู่นะ
เดี๋ยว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 ทุกคนทุกคน
รีบลุกเลย
ดูตาเขาก่อน
เนี่ยดูตาใช่ไหม
แสดงว่าเพิ่งตื่นนอน
อุ้ยแอบถ่ายอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้นฮักเพิ่งตื่นนอน
มาแอบถ่ายอยู่เด้อ
ไม่ไม่ดูตาเจ้าก็รู้
เฉยๆโอ้ยังไม่นอน
อืม
ผมไม่เคยนอน
แดดไรกับลุก
โอ
นอกจากเว้ลากลางคืน
โอ้โหรอ
อ๋อ ไม่ไม่ไม่นอนแต่สมาธิ
โหรอ
ไม่ไม่เคยทำ
โอ้
มาที่เขา
ไม่
สมาธิด้วย
ยาว
อยากเชื่อเลยอ่ะต้นฮักบอกไม่เคยนอนเว้นนะ
อ๋อไม่ทำสมาธิ
อืม
ถ้าถ้าคือก็ออกเวรแล้วนอนเลย
ขึ้นบอกไม่ทันนะคะ
เออวัดป่าไม้จ้าค่ะพรุ่งนี้
ได้
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ไป พรุ่งนี้นะคะไม่ได้ไปหนึ่งวันนะคะเรียนหนังสือเด้อ
สวัสดีค่ะ